ปฏิวันาที่29มีนาคม2568เป็นครั้งที่86ที่ข um ้าพ or เจ้าลงใวขับเนสโซวซส์ยาพะสุปฏิบัติมรต่างๆตายเป็นผู้ธบัชารมบูชาสฆงบระชาได้เปริัชาในขบวารทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นเมเสด็จได้พี่สราทีจดเจาะในอาคราพเรย์ให้นั่สดอย่างส okay. ูงเลื่นด้วยเทอมสมันตาจักรเวารสุตระคันยตุเทวดาสัตว์ปัมาุรลาศักดิ์สนันตุสักกะบพระนางศักดิ์ใจมีตาร

สรางการจาีตรกิจิสักทางสรางกาจามีตรกิจปุพิุทธการางการจามีตริิามังรทาสรางกาจามิตรกิสังขังารงการามีああัดเมสรางารอย่างพุทธ่เมสระงการวังเอเตนสสัตตนัสติมีหุตงทานัทีมเมสรางารอย่างธรรมโมเมสรางวรังเอเตนสัตว์ตนัสติมีหุ่ตงมทานัีเมสรางการอย่างสร้างคมเมสรางวรังเอเตนัสัตว์เตนัสติมีหุนตสัมปทานยิ่งที่พิศพักวะริส

ที่วาจรละตจหรัตตีเย่เปินต่สมาหิเนรักขดาพะตายยเกจิวิตัต่างในเทวะรังวาสัเกสุวายะรัตธรรมมรตังนัโนสมากาติกเตนะอิเตะสรตังเอเตนะเจนะสตยัเวลาขังตะมรตังยะทัชขาสกยมิสมในตนนทนะธัมเนะสมาิสิจิะเ่ธะเมนะรมมรตังเตนะเตนะสูรัางเปรตตัวเรตวะนาจิตุติสมาธิมานันตระกันยมหูสมารนะเนะสมิจติะเมธะเมนะรมมรตังเกตนะเตนะสุรต เยบุกละอัตตสตังปัสสาจัตตาริเอตานิยุคานิฮนติเตตักขิณายาสุลัสาวกอเอเตสุตินานิมหาปรานิอิทังสังเคระมนิต่างเอเตนัสสเจนะสุริโตเยสุปิจตามาราสาธาเทเนนิกามินโกลนิปมสาสะทามิหิเตปฏิปัตตาอปตังวิขัยหาลัทธามุธานิปติปุ้เจ้านาอิธรรสังเคระปนาวันิตังเอเตนัสสเจนะสุรังโตรจะขินเตกิโลบพวิวสิโตติยาจตุพิวัติภิอัสัมปกรมมิยูระตุวระมังสัพเพิสมุทามิโยอริสัจจานิเอาเวจปัจจิตอิธรรมสังเคระ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติกาพิระเยไดติิตานิกิจาปิเตโหทีุ่พธะปัะานะเตวังกาทัมาริยนติอิมัสังเครนิตังเอตนะสตินะสนัตาวะสัทธะสนะสัมภรายาสยะยุตมาเชนะภวติสกายาติติวิจิขกิจิตนจะีลปะตังวาปิจะิคินจิตตระภยะหิตวิุสโตจจาติภานะเขะโกัติภิาปิสังเกตะตังนิสังเกตนาสตินะสุนักโตะวาจาริตส อักขสตัสสะปฏิสทายอปิจตปราสวตัยักังเขะเนังเกตนาสัเิโตปนามกุเยะทัยเกคมานเสปนัมาสมิคิเปมามรวังอเดยินิพานามพลังเตายะอิเดนุตละเนตัเกเระสัจเจนสุรนโตวโลวลจวตาวัลโทวัลาาโนตุรรมาวังยิอดมเุตละตมณิังอเสัเนะสุรนโตีนะบุลานาววังลาติธระวเนาิชา อวิโลนิชันาติพันิธิลายธายิยมิโปออทมังสังเคระปนิยาเตนะเตเสุลตุย่างนี้แปพดแต่นสัมมาคะต่นีปมารีวยานีวัาจะกรขตทางเทวบุรจุตธังพุทธังทำมังสังขังนามาสามาสุเรหันตุสัพพโลกะเวณโตสัพพตะปะปะเตสัพพเวลามิกจะโตเววรวสัพพิตโยจะตสัพพโลกเข้นสตุมะเตระวปัญาโยติิไยุกขภวะอปิวาตระทเจติตามุธปัา ข้ายายาวเหขาติข้ายาสตีเสสัตถิภิคุสหันสะนนะตะลาคอบาวะภิกกมันตีสิสัพพังภิโกเวติตังกินจ่าภิโกเวสัพพังอทิตังจักกรุภิโกเวอธิตังลุบาริจ่าตะโกขินญาณอธิตังตะโกสุปตติโตยามินาตะโกสุปตสกเดียปัจจุบันทีตังของมาตุขังว่ามาตุขุงมาตุขังว่าตังปิริตังกินาอธิตังติตังล่างกระดาษสกดะสะดาโมหะกินาอธิตังสัลิยาชลามะลเดนัสโอเคฮิบันเซวิตุเคฮิบะนเซฮิปยเตฮิอธิติธิปฐามิ โสตังอติตังสัตตาอิตังสตวิญญาณังอธิตังโสาสัพพโสทิโตยปิดังสสตสัพพะปะริยาปิจติเวทิจตสังวะตุังวะอะตุตังวะตามปีอธิตังเกณฑ์อิตังอธิตังรักเกณฑ์ตรกณฑ์หาคินอิตังสยยจติยะลาดโสกิดิปเวิทุิมันดิจตอิติรตมิขานั่งอติตังคันธาอติตาคาราปิญญังอติตังคานาสัพพโทิโตยปิดังคานาสัพพะปะริยาปิติวิจงตังวัตุังว tampi adi tangkera adi tangga di tangga laka kera ada pakai dama hakina adi tangga sari jasa lama dan nenek kau keki bahaya wetuk eh mana teh yuk aja teh adi tadi berhami tiu hari tara tadi tadi baru nenek adi tangga sari jasa tukang tukang tampi adi tangkera adi tangga di tangga laka kera ada pakai dama hakina adi tangga dan nenek kau อิตติปธรมิกายโยอิตตปตปาิตกายเปทนังอทิตังกยะสมตโตอิโตยมีทังกยะสมบตปัิยปิติเวทสุขัตุังว่าอรุขขังวาตปิอิตักินะอาทิตตังอิตังลาคักิดาตุสกตามหากีนะอทิตังชารียาชาลามะเนเนโสกหิปะริวิตุขิหิมนติอุยติหิอทิตติปธรรมิมโนอาทิตโตธรรมอาทิตามโนเ็นเจอิตังมโนสตโตอิโตยมิังมโนสมปิยปิติเวทสุขังมตุังว่า

So, datang pidi-pidi tisat te, to pidi-pidi tisot sampai tetep pidi-pidi tisot sampak tetep pidi-pidi tisiamit harjo sampak tetap hariapat tetek pe tati tak nukangwa tukangwa a tukangwa tatap pidi-pidi tisak tetep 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 pidi-pidi tisak กขยี้แตมีปินีปีนีติสก็เทศปีนีปีนีปีนีติขยับวิญญปีนิปีติอาญาสัมพันธ์ปีนีปีนีติยามเป็นกายาสัพสัพดียาปัจจิตเปิดใจต่งทุกขังว่าทุกขังว่าอาทุกขามาทุกขังว่าต่ม่ปีนิปีนีติขณะสมิปีนิปีนีติสมิสมิปีนิปีนีติขณะโนมิปีนิปีนีติโนสัพสัพปีนีปีนีตยามปีธรรมโนสัพสัพดียาอุปัจจิติเวทายิต่างทุกขังว่าทุกขังว่าอาทุกขามะทุกขังว่า นิพิตตาวุฒิราทีวลคามีมุตตตทีมุตตะมินวละมีติานงหติีนาชาติมุตตทางฟังมาทาริยังกัางกรนตยลาลาภติตติเจติปิจริติอตมวตตะประวดอาตมนาเตปิุปะวดโตาิตังอาเป็นันุเอมัตตมินะนธรรยากรนตีมปัญญเมเนตตะป็กุสตร์ธรรมริยาตเิหิตติตาในบุจิงสุติ เอวเมตตาเอกังตมะยังปะกะภาปะทะนะสะยังเวหะระติอิสิปะตะนิมิกะทายะเตระก็วะกะวะเปตนะวะกิยะวิภูวะมะตะกิโลปะกุเวอานันทะลุปะตะอิตังปิโกเวอันตาอะปะวิสะติตังลุปะกะริยะสัมมัตตะยะลัพเพทาจะรูปะเอวะเมรูปะโหตุเอวะเมรูปะมะหันติยะตะมะตะก็ปิเกเวตุรูปังนะตะระตะนะลุปะกะริยะกรรมัตตะตินะลัพติรูปะเอวะเมรูปะโหตุกะเยมะเมรูปะมะตุติเวทนานะตะปะตะนะจะอิตังคุเวอัตตะอะปะวิสะนะตังเวทนาปะริยะธังมัตตะยะลัพเพทะจะสัน วิยะยะเอวังมเวทนาขอตัวเอวังเวทนาอตะมาคบเวทนาตาตมาเวทนาภรยวัตตินรับติเวทนายะเอวังเวทนาขอตเอวังมเวทนามอตวติยะสัญญานาตาสัญญาจะใเวอัตตาอภิสะได้ทาเวทนาสัญญาภาริยัตยะลพพทาจะสัญญายะเอวังไม่ญญาของตุเอวังมทัญญาของตัวติะทมาเวทัญา

ทรงใตดินวามะตินะครับิโกเวอนิจาวานิจาวัินิาปิิุวัุวาิุมติุขังิลิมธรมกาตังสมนโนะีตุเตมเอโมาตมิเอสมตติมเตันแต่ิม่ปิโเวนาวานิจาวาินิวาิมนตินุขังวัตังวัติุังมันตยมนตินุขังปิปลินามะธรรมักาันตังสมโนะตเอตัมะมะเอโมตมิเอเมตต

ยากาติเวทนาติฐานะัจอาจะตวาพิถวาเอาลิกาวาตุุบะฮิราาริยวาเยตุเลยาตุเลจะเกวาสัาเวทนาในธรรมะมันในสมารถมินเไม่สวัสดิติอุมายถพธิสัมวญาคราพังยากาติสัญญาติตานะปัจบันอาจะตวาพิถวาเอาละิกาวาตุกุะิามาริวาลายเยตุเลจะเกวาสัพาสัญญาในธรรมะมันในสมารมินเสวัสดิติวิัมธายตถาพธิธัรมวิญญาคณะพังยาการติสัญญาติฐานะปัจจุบันอาชจัตวาพิวาเอาละา เดูเรสกว่าสัพเพสังขารนตมมัน้สอมัตตมิได้มสัตติเอวไม่ไดจยพุทสวย่ขนาดังยังกิติวิญญาณังอติทนปัจุบันังอาชัตังว่าไปหิตาวะโอราลิกังวะสุกมังหะวาหิตังวะปิตังวายันดูเรสตกว่าสัพพังวิญาณังเนตธรรมมันได้สอมัตมิได้ไม่สัตติเอวไม่ได้ยาราพุทสวยยขนาดังเอวัปัสสันปัสสังเปเสรวาิสาวโครูปัสสเปินิปินติเป็นอปินิปินติเป็นปินิปินติสังขาริิ Pun jana tamme pini pini tii yimpi tangu ra jati bulakamu jati mu tamme yimpi tii yana ngongti hina jati mu tita kwa mu jari yang kattang kalni yang kappalang itadi jati pachana tii tii ite mawauti pak kawa ata pana pata waki yapi ku pak kubato pati tanga penutupi mata tita pana kueyakalasi maniak mane pacham waki yana pi ku danga pata yakata wehi tiri me yang pak kubau sakkei sukpi harati kapilatusa ราชสหิเจลูกกระดาตุหิเทวตายายเนสันติปิตาหอนติปากวันในจะมีกุศลกัญชาอาราโคจะดนางสุทาวาสจิคานังเทวนังเอเตอหนสิยังโคปากวัสเกซูเวฮารติกกบิโรธุสุเมหานิมหาตาปิโคสเกตันติปนิพัทธิปิุสติหิเทวะอารหันเตธีสัจจินีโลกกระดาตุหิเทวตายายเนสันติปิตาหอนติปัจเจลาธรสยมาติอาราโคตาทิวตาสยทับิเนมาพารบบปิโสธรรมสิทธาวัง ภาษาลายเยว์ภรษาติตังว่าผางสามิเจเยเอวะเมพบสุธาวาเสสุเทเวสุไรฮิตาภควโตโปลระโตะตุระหังสุอัโกตาริวดาภควาตังอภิวาเทววาเอกมันตังเอตังสุอาเอกมันตังลิตาโคเอกาเทวตาเราก็ตุสเดเคอิมังคาราปสีมหาสัมพิจุภวดาสัมยินเทวกายาสัมาคตถาอังคติมหิมังธรรมะสัมปยัญติกตาเยาวะวระสุชาคันติอัตโกะปราเทวตาภควโตสตเตเคอิมังคาถังอาภาสีตัตระพิคโวสมาระหังสุจิตังอุตตโนอุจุขมาังสุสาติวันเลตุเนติเดวัน อระคอ布拉เทวตาปจจโตสยเกอีมังครังคบสเชิวากิลังชิดวากปีฆรงินกิลังขเจปเมชาเตตะติสุธาวิมาลาจะโคมาทาสุธันตาสุฟุนักติอระโกอหะเทวตาปัจจโตสติเกอิมังคารังบสเอกริัชิดวากันตาสีนาเตเป็นสันติอภัยภพมิปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปะริวุสันติติอระโกัจจวาปิกุอมันติสิจิปุญญาสิกวเวตัสุกลาตุสเทวตาปั สัติปิาขะกะดาติยิงสัาเิตววเัตมทาโตสมารุตาเตถมปีกานเตเตตะประมาเยวะเทวตาสันนิปริตาเหตุสุเสทาปีไมหังเอติเยตวเปสันติอนาสัทานหันโตสมารุตาเตมปานานนงเอตะประมาเยวะเทวตาสันติปิตาเป็นสันติอนาสยถาปิไม่หางเอตระหิ อาจิก anyway, um ิสัมมิพิกกเวเทวะกายานันมะมณิทิเติสัมมิพิกกเวเทวะกายานันมะมณิทิติสัมมิพิกกเวเทวะกายานันมะมณิตังสุราชัสสุกรรมเิสิกโลทัพพาสิสัมมิติเอวามันเตติโกเตพิกูเพรวาตัวปฏิทินสุภะกบาเอตบูจะกสิโลกัมรุกัสสัมมิเจตัูมมาต่ท่าสิตาเยติสตาคิลภะกลางโมหิตตตาสมัยตาโกตุสิหะวันลัสารินานมหาตาปิสัมพุโนโอทาราภาษาสุดเาวิปัสสนาเวลาเวลาปิญโยปัญจะจะเจตวาว์เนกเวลาวัตโตเวตาตุวันที่ศัทธา สาวกเกเนรเตวกายพิาเตวิชาาทพโเตจััรลงวะพุทธาสนังาเตสามาะหุญานังอมรุษานัลังอเเสกามัตกส่งสหัสัอาถาเสสตังเอเกสหัสังจานาอมนุษานะมัทสงอเเกนันัททักงทิสัสภปตภูตาอหงตัตพังปญญายะว่าวิตวันสัมาตาตอมันที่สัตสาวกเกศเนรเตวากายพกาเตวชาณาทพิทโเยวะคดิษามิ กิลาหิอนุปปโสตตัสสาวยขาปุมากับเราทวาอิทิมนต์จิมนโตวันโตยักสตินมรมนาภิกษมังิกุลังสิติมนังชาสหัสสายมาว่าตายขานานต่วนาอิทิมนตจิมันตโตนโตยัสตินมรมนาภิกมัตกิย์มังิกุนังสาตาคิลาติสหัสายขาว่าตายักษ์ขานานนะต่อันนีุ้ราอิทิมนต์จิตมนต์โตวันโตยักษ์สตินมรตคมนาภิกษัตริย์มังพิกุลังสิติมนัง กุริมัจะิดสังราชาตระทโทปันติาังอิบดี้ระรายศตรุัดนาวินทปานามาัยที่มันตวนมตวตอยศตินมาิมพนเจมานามัตราชาวิรุนหอตับภาษาสติภุมานานังที่พระมหาราชายศสตรีสุภูตเ็าบรินทปานามาปรายที่มันตวเช่วนตอยศตินมรรนาภิกมพิคนังเสดิมานามัติสัราชาวิรูปะโตภาษาสิตินานังที่ปริมหาราชายะสตรีสุะ

ภพกามองพกุนังสัมิทิมานาปริมาณที่สังสาราตุตะเนนเปรูสาโกปัศมีนเปรูโกโคเวโลเปรติสังโลเมหาราชสารสมันตาเกศริตาันละพนาคุปนิะวะเวไสังมายาวิโนทาสอาคุปันติภัสตธามายาภุเกุเวเคตุวิภูสุวิภูตัะหะจันทโนกาเมศถตจินนมันตุิมันตุจัปนาตอุปมัญยจัเทวะถุตโตามะติจิตเปนนจักันตะโรราชาเชโนสโก อาโคปัญจสิโกเทวะติมรุยยวัเจสาเอเตชนเจชราชาโนคันทับปานสหะลาวิปีมโหธานาณิสามุพินันสกติงวนางอาตาโกนาปานะาคาเวสาราสหะตัจจากัมภระลักษัตระอาโคปายาคาสหะยาตดกิยามุนาตัระตัาอาโคนาคายะสติโนเอลาวนมหานคโซปาคันสเติวะนังเอนะคาลาเจสหะสาหะลาติทิพาทิชาปักกิวสุตตะคูเภหายาสาเตวะนมัชาปัตตสุตลาสุภณะอิติเตสนามังอภยันตธานาคาราชานามสิ สุป <rude S 2> ันนโตเกลมักกะสีพุทโธศสนาหิวะจาหิอุปวะหายันตานาคสุปันนาสารณะมังกรสุขุตังสิตาวัชรหัตเถนะสัมมุตังอสุราสิตาภาตโลวาสวะเสตอิทิมันโตยัสติโนฆะลักษา์มหาสมาอสุราธานะเปย์ข้สาเวปติติกุจิตาะหาลาตุรมติสหัสัตันจะบริพุตานางสพเวโลเจนะมังคัสเนยิุวาบริเสนาละหุปัุภาพโมขมโยธาริพันเตพิโคนางสมิติมานา อาโจเตวาบริวิจเตโชวายโยระทักของวุรุาวรุณาเทวะสโมเสสบายพหัตเสกุลกายิกาอาคูเทวาวิจเตชนโเสเตสรากายะเปนานัตตวัโนอิทิปันตนเชวัโตวันโตยสสจดของธรมาิกุปิะสุติมาังเวทูจะเทวาสังรจะมาสมาจะทุเวยามาจะสุบริสัเทวาธุระยะมาคูปลักิตานักตานิคักิตว่าอาคูมันะวาระหากันวสุนัวเสตโสกโกะิจตโตะเศสเตสรากายะสเป นาน้ตะวันในน้อยทวยเตววยะมรดนาปิกามพิกุลังเมัอาทาปสาปูเทวาชาลามักสิขาเวะอริกาจาโรชาจะพุมมาปุพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอุชาเนชาสุรยาลุจระอาคูอาคูวาสวดสิโนทเตเนาาาตเพนาตวันในนยที่วยเตวตวันตยะมรดนาปิกามงพิกุัเมัง สมานามหาสมนามนุสามนุสุจากิาบริสะอาคูอาคูมโนิสะอาคูโยทวาเตโนิตาิโรราคาราอาคูเทวายตสิโรเเตเตากายาเพนานัตตะวนโนอิติปันโตจุนโตยสตินมรมานาภิกาปมังกุนมิิมานสุขากรุาอรุณะอาคูเวขรสสสหโอทาตะเคยหาปะมโขาอาคูเทววาจคนาสัทธามัตตาหระชาพิสขาจายสตยินนรสเตเตเสตากายาสัเพนะนัตตะเันโนอิทิปันโติโนมณมนา อภิกรรมุงิกนัปวงเคมยยะตายามากันดักกาเจะติโนสัาไมแตะารมาเตตุนมาสวาิมาันไตติโนอาอเทนิมิตาทัเสตตากายสเพนานัตวันนตที่นชวมาวันโตยสิโนมนาภิกามุิกน้เติทนังสันเถตเทวานิกายสเพนานัตวันนอินามันเยว่าเยนะกงเกันเยติศาสหวัตชาติมขลาโอคตินามนาสวารตะเคโมขะังนาคังทะังวาสจััน พมาประนาาตจากปดใที่วัดโสหานสังคุวรรติโฐจะโสภะคักษาปฏัติวานางสาสาพรมโลการธรรมะพะมาปิเติอุปบพนสุธิปันโตวิสมายโยเนสศีสอนัเทจัอิราอาคูปเจกัสวัสติโนเตสัจจามชั่อาคหารศจุวริตโตเตจัสาเพวิปัตติทิเทเวพรหมเกมารัเสนาภิกษปัสสการธรรมัิทยามวยาาระาปัญารานพนโมตโธสมทะาบริาเรมาวุมิสิธากุตินังปิติตัมหาเสนโนคณาเซนนะครับเป็นศรียาปเรนาพระรามจะ เจถาสาวัดทสังคตโตเยังเสตันจังอัญญาาวักิีวานัมาะว่าม่ใตถาสาวะเคศเนรเตมารเตนาปิันตเทวิชานาตาพิโวเตจะอัตะปะมะคุงสุตวาปุทธัสสนังวีตลาเกหีะกมุงเนสังโลมะปิชยุงสัเพวินตระััคาภาพยาติไธยะสติโนโมตันติสาุเทหิสาวะกาเตชเนตตาสิ ที่ดีสเที่ยตเที่ยีไม่มหาภาระเิดุทธูมิจารกาสทราชยานีวาสนาสสาวกตวรุัาตวตสัมมามหาุทธิสรางภาวนาอสิทธิยาภาวานภาวนาอตุตระสกามกคาภาวนาชาตรสิยภาวนาเจตุมาาภาวนามานภาวนาังิาภนาสัพพประวาาิทาภาวนาสลาสัพญปภวพุทธภานานภสังฆาภวนิิชาต อินทรนภมนาภรานุภาวยยธรรมานุภาวนาจตุลาศีศิษฐานตมาครธาุภาวนานรรมลักุลาธรรมานุภาวนาอัตตคิับมรานภาวนาอัตสัมปิญาภาวนาจะริญาณภาวนาจตสติญาณภาวนาธาตสิญาณภาวนาสัพุะริยาญาณภาวนาเมตากรุณาบุตธรรมไขาภาวนาสราพเตาภาวนารัตนนัตยะสราานุภาวนาตุยหังสัพพะโลกโสคูปตะวุโกรณาสุภายะสาวิตรสุตุสัพพะสติะยปุณายสตุสัพพะสัุ Satawasi adalah sebagian kuno Saka. ปฏิตั้งนานว่าทาไมเยอะนะปฏิคืแค่นะทำไม่ควรคำนสิทรูปไแล้วไหมดว่าสิมาถึงอาจารย์ตีแต่ม่เห็นจากปัจจัยนะคังทธยงสหก็เป็นทยังไม่ถึงก็เป็นอาจจะไม่ถึงปัจจุบันแต่โยธรรมแแแต่แต่ไปายนหลัรังกัปังตังวิธรมนุพวิเยกบุคคลเห็นเจคัปัจจุบันไม่งอนันได้ทานันได้บุคคลในคนเดิญทำนั้นเ่องเดิมุคคลเถิารเชื่อว่าความแต่วัง มหาเสน่นนมัจลมาเพาเป็นมเเพื่อตียงมีเาสราเอวังวิอริีมาตัดิงหอตมาตัดติดทางทางเขตปฏิกรตัติสันโตอติฆเตมุนีติขปีพุทธสงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เข็ดขั่งทั้งข้อและก็แสดงว่าก็มีรตินจระนันชีแลชราธรรมมีฉลังอันใตัวเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลดเพาความแก่เบาได้พยาที่ทำมอมีพยาที่านติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลเพราะความเจ็บไข้แบบได้มาละธรรมมีพลหง ขณาไป็นนนะพระพเป็นารบูรณะแต่เราไม่บเป็นหนาตาหือว่าจะต้ับ้าของครดทแามามีาไทยสาโยามควาระโนจะมีจำเปของเขามีจำเป็นดือมีจำเป็ิเสปรที่จะมีจำเป็น่ใจะตามา้ส่าบางวาระจะใทยเราไปมีาการใดไปเป็นมุลเป็นาระจะเป็นไทยเยอะคือเราจะรัของการั้เอังอามเป็นทาาจะเป็นกระปรั้าคอย่างนีทุกวันเทิน

นาสะขีวาไปดัมว่าสทังว่ากรรมติ่าเขงจิตังสมาธิิโมวั duh. นไปปฏิอธิอมโกลังกะติอุริิจันโตพอมาลโลุปโกคนี่ไ่ได้ยัิเวเตาตเกิยาพ่ตายยาตายย่าพ่อตาย่าพ่ตายาเ่ตายาพตายาอตายาอตายาพ่อตายาตายยาพ่อตายาอตาย่าตายตาพ่อตายย่าอตายย่าตายาตายตตายาอตายอตาย่าพตายาตายตตายาตายาอตายาตายตายตตายาตายาต

अनवेला विया प्रचारिका तथा तथा पे पर तथा पे प्रचारिका तथा तथा पे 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 पोता मेरा भी बेचारी का तो सुंदर में हालत तो पे तरह यरी चाहिए पोता मेरा भी बेचारी का तो सुंदर में हालत तो पे तरह यरी चाहिए पोता अवेला भी बेचारी का पे पोता तो नहीं यरी चाहिए पोता अवेला भी बेचारी का तो कुचरा में हालत तो पे कुचरा यरी चाहिए पोता अवेला भी बेचारी का तो कुचरा अरे हालत तो पे उतरा यरी चाहिए पोता तो पे कुचरा यरी चाहिए

Pola temajari saya pokala wela wia pecari katu ketan beharan tutup saya pokala wela wia pecari katu ketan itu tutup e, uta dayari tu taya pokala wela wia pecari katu ketan beharan tutup e, taena jari taya pokala wela wia pecar, nikatu ketan beharan tutup e, me jari taya pokala ulu me jari taya pokala wela wia pecari katu ketan beharan พุทธสาเวลาพิายามปรชาธิครับทุกท่านจะไปหาลานตูตเพย์ปัจจัยย่าได้สายะพุทธสาเวลาพิายามปรชาธิครับทุกท่านจะไปหาลานตูตเพย์ตระได้ย่าได้สายยะพุทธสาวเวลาพยายามประชาธิปไตยครับทุกท่านจะไปหาลานตูตเพย์ตระได้ย่าได้สายะพุทธสาเวลาพิายามปรชาธิครับทุกท่านจะไปหาลานตูตเพย์โบราณที่มาจะได้สายะพุทธสาเวลาพิายามปรชาธิครับทุกท่านจะไปหาลานตูตเพย์ปัจจัยย่าได้สายะพุทธสาเวลาพิายามปรชาธิครับทุกท่านจะไปหาลานตูตเพย์ ऊपर बजारे साइया पुलिस आवेला भी बचा रही है तो हरा तो फे तोला तो नजर ही साइया पर आखिरी आवेला भी बचा रही है तो वे अपने हरा तो फे तो नजर ही साइया अरे आवेला भी बचा रही है तो वे अपने हरा तो फे उतर आया तो साइया अरे आवेला भी बचा रही है तो वे अपने हरा तो फे तो नजर ही कॉलेज में saya saya यार और यहां pasca madya disajat dewa, wilayah baca dihaturkan sampai haran itu terpeuterai jadi sajat dewa, wilayah baca dihaturkan sampai haran itu terpe terjadi sajat dewa, wilayah baca dihaturkan sampai haran itu terpe berarti sajat dewa, wilayah baca dihaturkan sampai haran itu terpe pasca madya ini sajat dewa, wilayah baca dihaturkan sampai haran itu terpe teraiya ini sajat dewa, wilayah baca dihaturkan sampai haran itu terpe

ว่าเจตวะอวิร er ิยาทนมนวิเหตุสาเจตวะวิเห้สายตาเปิตาอวิรนนนตัมาเปรนนนนตุกนณองหนตุมาตุกินองตุกิปตาตาหนอนตุมาตุกตาจิเมหิอังการิจะเปตาเมตายติเมตตางหรมังเจตายติติเจโตสภาพยาบัพปิจาย์ิ่มุตตะจติมิมุติเมตตาจะตเจตมุติเมตาจะเจตุติเมตตาภาวนะล้วนาดิพิกตา ขปตัจดียวภาพะปตัจดียาโขปตัจดียสขอเปปาโนธวัตนอิิัมตุมตังเปเจวะตรมโมตาุมังปิยาทานตตัสายเตย์ลังตุมตังาวนาประตานหัวุขนเวั่าาจตุรมตพุทบาราปตัดจตุรเตันะรันะทามัะนตั้นจะติดเก้้ำขำปรันไั่เนชจตุรมตั้งพุทสบาราปตัดจตุรมตัต เจริญตยังพลังงานตันนันเตเจริญํากขมทามิสปปะโสตวิปัสสนาวราปตาเจติาตยัพลังงานตนนันเตเจกมทามสปปะโสตวิปัสสนารปตาเจตนากตยังพลังงานตนนันเดตเจริญนรกมทามิสปโสดวยรูปภาพพสัจาสนาที่แรเป็นของร่ายในสวนการพิาตายด้วยการสวรรสุภวิัานี่ความสุตวริจบเปิดมีข้าเจ้าอยพระจ้ทุกไปทั่วโลกสระนเท่าจะเรมตอนเทนาโกทางพเขาเทือกเทืกภทณาร เปลี่ยนไว้คูเปอร์8ตลอดจะล้วนตัคนนักองทางที่ทำต่ารช่วยได้เปลี่ยนด้วยนะครับกรณีโจมตีรับทุเตีเรือน